ข้อสิบห้านะครับ อ่า โอเค ข้อนี้บอกว่า หากต้องการเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวง มินตาควรสังเกตท้องฟ้าอีกครั้ง ประมาณกี่วันนับจากคืนที่หนึ่ง และวันดังกล่าวจะตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรมใด อ่า มินตาสังเกตดวงจันทร์บนท้องฟ้าที่โปร่งแสงในตอนกลางคืนเป็นเวลาสามคืนต่อเนื่องกัน และบันทึกผลการสังเกตดังนี้ ผลการสังเกตคืนที่หนึ่ง อ่า ไม่พบส่วนสว่างของดวงจันทร์เลย อ๋อ ถ้าเกิดว่าไม่พบส่วนสว่างของดวงจันทร์เลยเนี่ย เราต้องรู้เลยนะว่าวันนี้เป็นวันแรมสิบห้าค่ำนะครับ ในวันแรมสิบห้าค่ำเนี่ย มันจะไม่พบดวงจันทร์สว่างเลย เสร็จปุ๊บเริ่มปรากฏเสี้ยวสว่างเป็นเสี้ยวเล็กๆ อันเนี้ยหลังจากวันแรมสิบห้าค่ำนะครับ พอเกิดเสี้ยวสว่างเล็กๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ เริ่มมองเห็นดวงจันทร์แล้วเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นข้างขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งค่ำนะครับ เสร็จปุ๊บวันที่นี้ก็เป็นเสี้ยวที่ใหญ่ขึ้นมาอีก อันนี้ก็คือข้างขึ้นสองค่ำนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะไล่ไปปุ๊บ ไล่ไปจนก็คือทางเป็นข้างขึ้นเท่าไหร่ครับ สองค่ำ สามค่ำ สี่ค่ำ ห้าค่ำ หกค่ำ เจ็ดค่ำ แปดค่ำ ถ้าเกิดว่าเป็นแปดค่ำเนี่ยก็จะสว่างอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งดวง สว่างอยู่ครึ่งดวงนะครับ อ่า เราก็ไล่มาอีก แปดค่ำ เก้าค่ำ สิบค่ำ แล้วก็เป็นข้างขึ้นเท่าไหร่ ข้างขึ้น สิบห้าค่ำ ถ้าข้างขึ้น สิบห้าค่ำ ก็คือจะเป็นการสว่างแบบเต็มดวงเลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มจากข้างขึ้นก็คือเป็นข้างแรมหนึ่งค่ำ ถ้าข้างแรมเนี่ยดวงจันทร์ก็ค่อยจะมืดลงไป มืดลงไปจนกระทั่ง ถ้าเกิดวันข้างแรม สิบห้าค่ำ ก็คือเป็นวันที่จะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ข้อนี้บอกว่าเขาอยากเห็นดวงจันทร์เต็มดวงใช่ไหม เราก็จะรู้เลยว่าวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงจะต้องเป็นวันข้างขึ้นกี่ค่ำ สิบห้าค่ำ หรือเราเรียกว่าวันเพ็ญนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ที่จะถูกก็คือเป็นต้องเป็นวันข้างขึ้น สิบห้าค่ำนะครับ ข้อที่เป็นวันข้างแรมนี้ผิดแน่นอน เพราะว่าวันที่เป็นวันข้างแรมคือวันที่เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ อีกกี่วัน มันก็คืออีกสิบห้าวันนะครับ ตามที่ครูพาไล่ตั้งแต่หนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำจนถึงสิบห้าค่ำตรงนี้นะครับ ดวงจันทร์สว่างมากที่สุด เสร็จปุ๊บก็จะไล่แรมหนึ่งค่ำสองค่ำแรมสามค่ำไปถึงแรมสิบห้าค่ำดวงจันทร์ก็จะมืดอีกที แต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ ต่อไปข้อที่สิบหกนะครับ ข้อนี้บอกว่า อืม ยังไม่ใช่โจทย์ เราไปดูโจทย์ก่อน โอเค โจทย์อยู่นี้นะครับ โจทย์บอกว่าข้อใดระบุมุมเงยของดาวทั้งสองได้ถูกต้อง และดาวดวงใดจะตกลับขอบฟ้าก่อนนะครับ อ่า ไปดูนะทีนี้ มุมเงยนะครับ กับ ดาวดวงไหนตกก่อนนะครับ อ่า การดูดาวนะครับ เวลาดาวมันเคลื่อนที่เนี่ย ก็เหมือนกับดวงอาทิตย์เลยนะ เวลาดาวเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่จากตะวันวันออกไปที่ตะวันตกนะครับ อ่า ทิศตะวันออกอยู่นี่ ตะวันตกอยู่นี่นะครับ โอเค อ่า เส้นขอบฟ้านะครับ ก็คือเส้นตรงนี้นะ รอบๆเนี่ยเรียกว่าเส้นขอบฟ้า ส่วนเส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือมุมเงยนั่นเอง โดยมุมเงยก็จะมีค่าสูงสุดที่ เก้าสิบ องศานะครับ ทีนี้เราก็มาดูเช่นดาวกอไก่ ตรงนี้ก็คือมุมตรงนี้นะครับ คือมุมเงยคือ สี่สิบห้า ดังนั้นมุมเงยกอไก่คือ สี่สิบห้า องศา มุมเงยขอไข่คือเท่าไหร่ สามสิบ นะครับ ตรงนี้นะ มุมเงยขอไข่คือ สามสิบ องศานะครับ แล้วก็ถามอะไรอีกนะ ถามว่าดาวดวงไหนจะตกก่อน ดาวที่ตกก่อนก็คืออยู่ใกล้ทิศตะวันตกมากที่สุดก็คือดาว ดาวกอ ดาวกอตกก่อน ดาวขอนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปดูช้อยทีนี้ โอเคนะ อันแรกคือมุมเงยดาวกอคือ สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า ดาวขอคือ สี่ สามสิบ สามสิบ โอเค ต่อไปดาวที่ลับขอบฟ้าก่อน ดาวที่ลับขอบฟ้าก่อนก็คือดาวกอที่อยู่ใกล้ทิศตะวันตกมากกว่านะครับ ก็คือตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่า ดาวกอ มุมเงย สี่สิบห้า ดาวขอมุมเงย สามสิบ แล้วก็ดาวที่ตกขอบฟ้าก่อนขึ้นคือดาวกอหรือดาวที่อยู่ใกล้ทิศตะวันตกมากกว่านั่นเอง นะครับ อ่า ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ บอกว่าวัฏจักรน้ำในข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ วัฏจักรน้ำก็คือเริ่มจากแหล่งน้ำเบอร์หนึ่งก็คือเกิดการระเหยใช่ไหม พอระเหยเสร็จปุ๊บก็รวมตัวนะครับ หรือว่าควบแน่นนั่นเอง แต่ว่ามัน มันจะเป็นการควบแน่นโดยที่ไอน้ำเนี่ยนะครับ จะไปควบแน่นรวมตัวกันกลายเป็นเมฆเยอะๆ แต่ว่าจะยังไม่ ไม่ตกนะ แต่ว่าตรงนี้ถ้ามีไอน้ำอยู่เยอะพวกนี้ก็จะควบแน่น จนกระทั่งตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า กระบวนการใดที่กล่าวถูกต้อง กระบวนการที่หนึ่ง เกิดขึ้นกับแหล่งน้ำผิวดินขนาดใหญ่เท่านั้น ไม่ใช่นะครับ ถึงแม้จะเป็นสระเล็กๆ แต่ถ้าโดนแสงแดดแผดเผาอะไรเนี่ย ก็จะเกิดการระเหยขึ้นมาเหมือนกัน นะครับ เป็นระเหยขึ้นเป็นไอน้ำเหมือนกัน นะครับ อ่า แล้วก็พวกพืชพวกอะไรก็จะสามารถคายน้ำออกมาได้เหมือนกันนะ ดังนั้นไม่ได้เกิดกับแผ่นดินใหญ่เท่านั้นนะครับ อ่า ต่อไปกระบวนการที่สอง เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำเป็น ละอองไอน้ำ อันเนี้ยเนี่ยน่าจะใช่นะ เพราะว่าน้ำระเหยขึ้นมาปุ๊บมันจะรวมตัวกันเป็นละอองไอน้ำ เสร็จปุ๊บละอองไอน้ำก็จะเคลื่อนที่ไปรวมตัวควบแน่นกันกลายเป็นก้อนเมฆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเช็คช้อยก่อนนะ ข้อที่สามบอกว่า กระบวนการที่สามเกิดจากการหลอมเหลวของเมฆเป็นฝน ที่สามหลอมเหลวจากเมฆเป็นฝนไม่ใช่นะครับ เขาไม่ได้เรียกการหลอมเหลวนะ มันผิดตรงนี้ เขาเรียกว่ากระบวนการควบแน่น นะครับ นะ ต่อไปนะครับ กระบวนการที่สี่เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำ ที่สี่ จาก น้ำ ที่เป็นน้ำฝนตกลงมาก็เป็นน้ำฝนเหมือนเดิม ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสถานะอะไรเลย ยังเป็นของเหลวเหมือนเดิม นะครับ ก็เลยตอบข้อที่ถูกคือข้อสองนะครับ คือไอน้ำที่ขึ้นไปก็จะควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำนั่นเอง นะครับผม โอเค ต่อไปครับ ข้อที่ สิบแปด อ่า โอเค ข้อสิบแปดนะครับ เขาบอกว่าจากข้อมูลจังหวัดใดควรแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับพายุลูกเห็บ ในช่วงเวลาดังกล่าวและลูกเห็บเกิดจากกระบวนการใด นะครับ อ่า จังหวัดไหนควรจะแจ้งเตือนนะครับ บอกว่าจากข้อมูลพยากรณ์อากาศจังหวัดในประเทศไทย สอง จังหวัด ของสัปดาห์หนึ่งในช่วงฤดูร้อนเป็นดังนี้ มีอากาศร้อนอบอ้าว และมีฝนตกในบางพื้นที่ นะครับ อันที่สองบอกว่า B บอกว่ามีลมกรรโชกแรง และมีพายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ นะครับ อ่า ตัวไหนที่มีโอกาสจะเกิดลูกเห็บ แน่นอนครับ <laughs> ก็ต้องเป็น B ใช่ไหม มีลมกรรโชกแรง มีพายุฝนฟ้าคะนอง อันนี้ฝนตกบางพื้นที่แค่นั้นเอง นะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดลูกเห็บมากก็คือ เป็นพื้นที่ B นะครับ แล้วถามว่าลูกเห็บเกิดจากอะไร อ่ะ มาดูนะ ลูกเห็บเกิดจากอะไร เกิดจากการพอกตัวเป็นชั้นของน้ำแข็งที่ถูกพัดวนในก้อนเมฆ ใช่เลยนะครับ ผลึกของน้ำแข็งในก้อนเมฆ ตกลงมายังพื้นโลกที่มีอุณหภูมิอากาศต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ถ้าเกิดตรงเนี้ยผลึกตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น หิมะนะครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นผลึกน้ำแข็งจากก้อนเมฆตกลงมายังพื้นโลกนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกเห็บเนี่ย มันจะเป็นการหมุนวนตัวของพวก อ่า น้ำที่อยู่ในก้อนเมฆนะครับ ที่มัน อ่า โดนพัดขึ้นไปในพื้นที่สูงนะครับ เพราะ ถ้าเกิดว่ามันพัดขึ้นไปในพื้นที่สูงแล้วก็วนอยู่นั้นมากๆเข้ามันก็จะเกาะตัวกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะตกลงมาเป็นลูกเห็บนั่นเอง ดังนั้นข้อที่ถูกจริงๆคือข้อสามนะครับ การพอกตัวของชั้นน้ำแข็งจากการถูกพัดวนในก้อนเมฆนั่นเอง นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่